ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพระราชชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนของเราไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID 6699 by นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็มาดูที่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ สำหรับคู่เอกในรายการของวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงนะครับพบกับสมิงดำชออัจจรบูรณ์นะครับ สำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับส่วนคู่รองนะครับหรือรองคู่เอกนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับพบกับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโรเบิร์ตสธนบวรนะครับพบกับศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับ ก็มาคู่ที่1นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่เปิดหัวในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างพลอยขาวจอพัทริยานะครับพบกับอำนาจเดชสิทธินายกโมนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์นะครับ ก็มาเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวในรายการนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างพลอยขาวจอพัทยานะครับพบกับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับพลอยขาวจอพัทยานะครับเป็นนักมวย มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีนะครับสาดแข้งแทงเข่ามีแข้งหน้าซ้ายที่โต้ได้รุนแรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงดีเหลี่ยมมวยเชิงมวยจะดูดีกว่านะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับเคยชนะคะแนนเจ้าเหล็กวิทยาสสปกรณ์นะครับเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2563 นะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าพระแสงเล็กสโชคมีชัยนะครับเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชศิษย์นายกมูลนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับวงในมีปล้ำรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับเดินเตะต่อยแรงนะครับ แล้วก็บูดูดันปลายๆมีฮึดแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ เคยชนะคะแนนเจ้าพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธนะครับเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 นะครับที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าฟ้าเพชรเลือด8ริ้วนะครับเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ครับที่เวทีลุมพินีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าพลอยขาวจอพัทยานะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธและความพร้อมและสภาพจิตใจจะดูดีกว่านะครับจะชนะอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโรเบิร์ตสธนบวรนะครับพบกับศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ สำหรับทั้งคู่นะครับก็เคยพบกันมานะครับครั้งนี้ก็มาในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับ มาดูที่เจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับ มีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับวงในมีไล่แขนมีเข่ายัดไส้ปลายๆมีฮึดนะครับ การออกอาวุธก็จะ หนักหน่วงรุนแรงและเร็วกว่านะครับ มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับ เคยชนะคะแนนเจ้าพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 นะครับเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2562 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรพรัญชัยเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ครับที่วิกหมอชิดนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นมวยเข่าเข่าในล้วนๆนะครับชอบเดินหน้าสาดแข้งแทงเข่าชอบเปิดเกมนะครับขวาคอล็อกรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นมีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับมีเข่ายัดไส้การออกอาวุธก็หลากหลายนะครับ ปลายๆมีฮึดนะครับแต่จังหวะจะเป็นรองนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับเคยชนะคะแนนเจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรมานะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าหยกคีรีจีเอ็นมวยไทยนะครับเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็ มาชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธและความพร้อมและวันนี้ก็จะมาแก้แค้นล้างตา ได้สำเร็จนะครับ จะชนะเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับพบกับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับเตะต่อยดี มีแข้งหน้าซ้ายที่ออกได้รุนแรงและรวดเร็วนะครับมีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบมีเข่ายัดไส้นะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับ ก็มาดูที่3ฟอร์มหลังของเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าอานัทสอเดชพันธ์นะครับเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2562 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็มาชนะน็อกยก 4 เจ้าอานัทสอเดชพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าก้องเกียรติทอพาน 49 นะครับเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นมวยเข่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องนะครับเดินหน้าสาดแข้งแทงเข่าปล้ำรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับ การออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับ เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2563 นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒินะครับเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์นะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะ ไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธและความพร้อมจะดูดีกว่าเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับจะชนะมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 4 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงนะครับพบกับ สมิงดำชออัจจรบูรณ์นะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นมวยเข่ามืออาชีพนะครับมีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับวงในมีไล่แขนล็อกคอเสียบเข่านะครับปล้ำรัดมัดตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับมีฮึดตลอด 5 ยกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงนะครับ เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าปืนกลไดมอนด์98นะครับเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2563นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับวันที่ 2 สิงหาคม 2563นะครับที่วิกหมอชิดนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าปืนกลไดมอนด์98นะครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงดำชอจรบูลนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับนอกก็ได้ในก็ดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับหลักเหลี่ยมดีการออกอาวุธก็หลากหลายนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าสมิงดำชอจรบูลนะครับเคยชนะคะแนนเจ้าเทพทักษิณสอสอนสิงห์มานะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2563 นะครับที่เวทีอ้อมน้อยนะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าสุริยันเล็กมสุดประเสริฐนะครับเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2563 นะครับที่จังหวัดนนทบุรีมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรรุ่งเรืองออตึกแดงนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าประสบการณ์การผ่านมวยจะดูน้อยกว่าเจ้าสมิงดำแต่การออกอาวุธก็ไม่แพ้สักเท่าไหร่นะครับผมก็ออกรองไปที่เจ้าเพชรรุ่งเรืองออตึกแดงนะครับจะชนะสมิงดำชออจรบูลนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 กันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่1นะครับพลอยขาวจอพัทยานะครับจะชนะอำนาจเดชสิทธินายกมูลนะครับ คู่ที่2นะครับโรเบิร์ตสธนบวรนะครับจะชนะศักดิ์เล็กเกตเพชรเดชะนะครับ คู่ที่3นะครับมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับจะแพ้เพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับคู่ที่4นะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับเพชรรุ่งเรืองออตึกแดงนะครับจะชนะสมิงดำชออาจารบูลนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมหัวเรืองฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนของเราไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID 6699 by นะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สี ขอบคุณครับ